รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยกาแฟครูสเลน
เฮโมวิตยาบำรุงร่างกายเม็ดสีแดง
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ 9 มิลลิเมตร
สวัสดีค่ะ
เจอกับปุ๋ยและพี่กิฟเช่นเคยนะคะ กับรายการ
ค่ะ
9 มิลลิเมตรค่ะตกสะเก็ดแรกเริ่มกันที่จังหวัดเชียงรายนะคะปุ๋ยจะพาไปที่วัดร่องดู่ธรรมชาตินะคะที่วัดนี้เขาบอกว่ามีสภาพของเกจิอาจารย์นะคะพี่กิฟซึ่งมรณภาพไปแล้วแต่ว่าร่างกายเนี่ยไม่เน่าไม่เปื่อยเลย
ค่ะ โอ้โฮ เรื่องราวแบบนี้นะคะ เราต้องดูแล้วล่ะค่ะ ถ้าอย่างงั้นนะคะ เราไปกราบท่านพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีเจ้าคุณผู้ชมเจ้าตอนนี้โอรินีเจ้าอยู่ที่วัดร่องดูทองธรรมชาติตำบลดอยลานอำเภอเมืองจังหวัดเจียงไฮ้เจ้า คุณผู้ชมเจ้าเปิ้นว่าวัดนี่นะเจ้าเปิ้นมีศพของหลวงพ่อเจ้าตีเปิ้นมรณภาพไปแล้ว แต่เปิ้นมาเน่าบ่เปื่อยเจ้าคุณผู้ชม
เรื่องแปลกๆทั่วไทยเนี่ยมีเยอะแยะไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ โดยสาวโอรุณีของเราเนี่ยจะพาไปกราบนมัสการหลวงพ่อเทวินจันทปัญโยซึ่งท่านได้มรณภาพไปตั้งแต่วันที่ 17 มกราคม พศ 2550 รวมสิริอายุแล้วเนี่ย 75 ปี แต่สภาพร่างของท่านกลับไม่เน่าไม่เปื่อยโอ้ยเรื่อง Amazing แบบนี้มันก็ต้องนำเสนอกันหน่อยค่ะ
17 มกราปี2550ก็ป่วยก็อัมพาตนะ17 มกราก็มรณภาพ
ก่อนท่านจะจากไปท่านก็สั่งไว้ว่าถ้าเป็นอะไรไปอย่าเพิ่งเผาท่านก็บอกอย่างนี้นะฮะท่านก็บอกว่าให้โบสถ์เสร็จก่อน
เห็นสกู๊ปนี้แล้วใครอยากจะมาสักการะบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตเนี่ย ก็สามารถมาได้ที่วัดล่องดูทองธรรมชาติอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเจ้า
จึงบอกเพื่อน
เรื่องราวแบบนี้นะคะ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ค่ะ
ใช่ค่ะส่วนตกสเก็ตช็อตต่อไปนะคะปุ๋ยจะพาไปดูค่ะเป็นหนังสือเพลงพระราชนิพนธ์นะคะที่เล่มเล็กที่สุดในโลกเลยแต่ว่าจะเล็กขนาดไหนเนี่ยต้องไปดูกันค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเนเน่นะคะครั้งนี้เนเน่อยู่ที่ตลิ่งชันนะคะซอยทุ่งมังกร3เลยค่ะที่ว่าทำตลกตลกคำๆแบบนี้คุณผู้ชมค่ะอยากจะบอกว่ามาหาคุณผู้ชมที่บ้านบอกว่ามีหนังสือเพลงที่เล็ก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 
โอ้ my god ไอ้เป็นไปได้ยังไงเนี่ยหนังสือเล่มเนี้ยกว้างแค่1 เซนติเมตรยาวแค่1 เซนติเมตรหนาแค่มิลเดียวเอง โอ้ยเห็นแล้วทำได้ยังไงเนี่ย
เล่มที่เล็กจริงๆเล่มนี้มันพิมพ์เมื่อประมาณปี 2503 แจกในงานแสดงการพิมพ์
ค่ะ
ครั้งที่ 3 พิมพ์โดยโรงพิมพ์คุรุสภาลาดพร้าวใครไปเที่ยวแจกหมดคนละเล่มคนละเล่มแต่น่าเสียดายมันเป็นของฟรีไม่มีค่าคนได้มาทิ้งหมด
ค่ะ
โอ้โห หนังสือเพลงเล่มเล็กสักขนาดเนี้ยมันก็ต้องใช้แว่นขยายส่องดูสักนิดหนึ่งว่าแต่จะมีเล็กกว่านี้อีกไหมเนี่ยอยากรู้อยากรู้จริงๆเลย
จึงบอกเพื่อน
ในหนังสือเพลงพระราชนิพนธ์ขนาดเล็กที่สุดในโลกนี้นะคะ มีบทเพลงพระราชนิพนธ์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงนิพนธ์ขึ้นตั้งแต่พุทธศักราช 2538 ถึง 2549 ค่ะ รวมทั้งสิ้น 47 เพลง พร้อมทางพระบรมฉายาลักษณ์ที่หาชมได้ยากมาจัดพิมพ์4สีทั้งเล่มอีกด้วยค่ะ
ส่วนตกสะเก็ดปิดท้ายในวันนี้นะคะปุ๋ยจะพาไปดูหินค่ะพี่กิฟต์เขาบอกว่ามีลักษณะคล้ายหงส์มากๆเลยที่วัดสระหงส์นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าจะเหมือนหรือไม่เหมือนยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตกสะเก็ตมื้อนี้นิ้งอยู่ที่วัดสาหงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิค่ะสิพามาเบิ่งก้อนหินที่มีลักษณะแปลกๆเอ๊ะหรือสิพามาเบิ่งหงส์ว่าที่มีลักษณะแปลกๆตามนิ้งคอยเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ
เห็นหน้าพิธีกรแบนๆแบบนี้แสดงว่าเรื่องแปลกเนี่ยมารออยู่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยวันนี้นะคะสาวหนิงของเราพามาเยือนที่วัดสะหงที่มีหินเนี่ยรูปร่างเหมือนหงส์งานนี้จะเหมือนหรือไม่เหมือนยังไงนะคะก็ต้องพิสูจน์ด้วยสายตาของคุณผู้ชมกันเองเลยล่ะค่ะ
มีสระหงส์เป็นสระหินเป็นอ่างหินโดยธรรมชาติไม่มีใครสร้างขึ้นมาเดือน 5 เดือน 6นี่รอบบริเวณนี้จะไม่มีน้ำพวกหาล่าเนื้อมาพักอยู่บริเวณนี้เขาก็เห็นนกหงส์มาเล่นน้ำประจำ
ไม่บอกก็ไม่รู้นะคะคุณผู้ชมค่ะว่าเกิดจากธรรมชาติสรรสร้างอ๋อเกือบลืมบอกไปอย่างนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะจะมีก็แค่ส่วนหัวนะคะที่มีการบูรณะซ่อมแซมใหม่เพราะว่าของเดิมนะมันหักไปแล้ว
ที่นิ้งพามาเบิ่งนี่ก็คือหินนะคะซึ่งมีลักษณะคือหงส์บอกได้เลยว่ามีลักษณะที่แปลกอีหลีค่ะแต่ว่ามื้อนี้ตกสะเก็ดเบิดเวลาแล้วล่ะค่ะสวัสดีค่ะ
จึงบอกเพื่อน
ของแบบนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนค่ะ ว่ามองแล้วเนี่ยเหมือนอะไรนะคะ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญค่ะอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
ใช่ค่ะส่วนช่วงหน้าในช่วงของเด็ดเรื่องดังนะคะเราจะมาดูวิธีในการใช้เครื่องมือในการป้องกันอัคคีภัยเบื้องต้นกันแต่ว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันค่ะ
ค่ะ